เงิน แม่เห็นปลาตัวหนึ่ง มันเกินไปแล้วปลาตัวนั้นนะลูก ปลา ไปแย่ง มันไปแย่งควายนอน มันไปไหนละ รู้แหละไม่ต้องเอายาหยอดเห็บหมัดมาให้มันหรอก ไม่ ดู โอ้ยมันเกินไปแล้วยายเฮง นนนน ลงน้ำเสร็จแล้ววิ่ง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  วิ่งมันไปแล้วมันวิ่งกลับมาแล้วมันวิ่งกลับมาเห็นมันไหม ไปแล้วไปแล้ว อื้อหือแล้วมาขุดดินใส่โอ้ แล้วมาขุดดินใส่แม่ อ๋อ ไอ้เงิน ขุดดินใส่หัวแม่ โอ้ย พูดแล้วโอ้ยมึงขุดดินหันมาทางกูทำไมไอ้เงิน นายเฮงไปไหนละอ๋อ แอบดูชีวิตเฮง เฮง ยายเฮง พาเฮงกลับมา เร็วเร็วพาเฮงกลับมา พาเฮงอะอะอะพาเฮง พาเฮงเร็ว เอาหวงหลุมกันอีกโอ้ มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วโอ้โห มันมาแล้วโอ้ระวังลวดหนามอือหือคุณนายขา สบายใจมึงเป็นปลาโลมาไงโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอันนี้ก็อะไร จะมาจอบแต่กินข้าวน้อง ไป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 เงินไป ไปทำไม่ต้องทำมันลูก เงินเงินเงินอย่าทำเขาเงินให้มันไปเงิน เอาดิ มันไม่กล้าไปเลย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นแรง หวงหลุมนี่อะไรหวงหลุม ปะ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 หนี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 จากตรงนี้ปะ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  มันมากินข้าวหนูเรียบร้อยแล้ว